แฟนออนไลน์ของฉันคือฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์บทที่ 53-54 บทที่ 53 ยั่วยวนเกินไป เมื่อมองไปที่ภารกิจของระบบที่เพิ่งเปิดตัว หลู่ผิงรู้สึกตะลึงเล็กน้อย ระบบมีบางอย่างผิดปกติกับคุณ นำนักเรียนเลียนแบบสัตว์ นั่นจะไม่แปลกเหรอ เมื่อคิดถึงสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจ หลู่ผิงก็ปวดหัว แม้ว่าจะมีเทคนิคกำปั้นมากมายที่สร้างขึ้นจากการเคลื่อนไหวของสัตว์ แต่สิ่งเหล่านั้นยังคงเป็นเทคนิคกำปั้นในสาระสำคัญ ภารกิจที่ระบบมอบให้ไม่ใช่การฝึกเทคนิคกำปั้น แต่เพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสัตว์ หลู่ผิงคิดที่จะพาเด็กกลุ่มหนึ่งเลียนแบบการกระทำของสัตว์ ลืมมันไปมันจะมีทางออกเสมอ หลู่ผิงส่ายหัวและสลัดความคิดเบ็ดเตล็ดทั้งหมดออกไป วันนี้เขาไม่มีเรียนดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะหยุด1 วัน ครูที่หยุดงานมักจะต้องได้รับอนุมัติจากครูประจำชั้นและหัวหน้างานสอน หลู่ผิงกลับมาที่สำนักงานไปซีรัวกำลังฝึกฝนในขณะที่หวงเสี่ยวฉียังคงกินของว่างที่ไม่รู้จักและดูรายการทีวี สำหรับคนอื่นๆหลิวเคนานกำลังเตรียมตัวไปสอนในขณะที่เฉินเซิงกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ หลู่ผิงเดินไปที่ห้องเล็กๆที่เงียบสงบของไปซีรัวมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มและหลู่ผิงก็กดเบาๆ สิ่งนี้ถูกกำหนดขึ้นเพื่อเรียกผู้ฝึกฝนในห้องที่เงียบสงบเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาทำงานล่าช้า10 วินาทีต่อมาห้องเล็กๆที่เงียบสงบก็ถูกย้ายออกไป ไปซีรัวมองไปที่หลู่ผิงและถาม คุณหลู่มีอะไรเหรอ หลู่ผิงยิ้มและพูดว่า คุณไปฉันอยากจะขอลางานตอนบ่ายนี้ฉันกรอกใบลาเรียบร้อยแล้ว ตกลง ไปซีรัวไม่ได้พูดอะไรและลงนามในสถาบันชิงโจไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับครูที่จะขอลาหยุดเมื่อพวกเขาไม่มีสอน หลังจากเซ็นเอกสารแล้วหลู่ผิงก็มาหาหวงเสี่ยวฉีและส่งใบลาให้เธอ หัวหน้างานหวงฉันต้องขอลาในบ่ายวันนี้ หวงเสี่ยวฉีมองไปที่ใบลาและถามด้วยความสงสัยว่าคุณจะไปไหน หลู่ผิงกลอกตา มันเป็นความลับ ฉันไม่เซ็น หวงเสี่ยวฉียกคางขึ้นเล็กน้อยและพูดอย่างเย่อหยิ่ง คุณต้องบอกฉันว่าคุณจะทำอะไรก่อนที่ฉันเซ็นชื่อให้คุณ มันเป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นฉันจึงไม่สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้ หลู่ผิงพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน อันที่จริงไม่มีอะไรที่เขาพูดไม่ได้หลู่ผิงกำลังจะเช่าบ้าน โรงเรียนกำลังจะปิดหอในเร็วๆนี้เขาจึงต้องหาที่อยู่ ด้วยสถานการณ์ทางการเงินในปัจจุบันของหลู่ผิงมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะหาบ้าน เงินที่เขายืมมาจากไปซีรัวยังไม่ถูกใช้จนหมดเขายังเหลือเงินอีกเกือบ 2,000 สตาร์ดอลลาร์เช่นเดียวกับ 3,000 สตาร์ดอลลาร์จากหมิงทิงทิงหวงเสี่ยวฉีได้บริจาคเงิน 1,000 เหรียญดาวให้กับเขาด้วย ทุกวันนี้หลู่ผิงกินข้าวที่โรงเรียนและไม่ได้ใช้เงินมากนัก ดังนั้นตอนนี้เขาจึงมีเกือบ 6,000 ดอลลาร์ดาว เช่าบ้านอยู่ก็เกินพอแล้วหวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงหยิบปากกาขึ้นมาและเซ็นชื่อขณะพึมพำ ทำไมคุณไม่ฝึกฝน ทำไมคุณถึงขอลา หวงเสี่ยวฉีไม่ต้องการหยุดเขาจริงๆ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ต้องการที่จะบอกเธอจริงๆ เธอจึงไม่ถามอีกต่อไป ยิ่งกว่านั้นเธอจะรู้ที่อยู่ของหลู่ผิงในไม่ช้าในประเด็นนี้หวงเสี่ยวฉีมีความมั่นใจมาก แน่นอนว่าเมื่อหลู่ผิงเห็นหวงเสี่ยวฉีลงนามในสลิปเขาก็ยิ้มทันทีและไม่สนใจการหยอกล้อของหวงเสี่ยวฉี เขากลับไปที่ที่นั่งและหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อส่งข้อความถึงหวงเสี่ยวฉี ที่รักฉันลาแล้วฉันจะไปหาบ้านตอนบ่ายนี้หวงเสี่ยวฉีก็ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่าง อะแฮมคุณไปหวงเสี่ยวฉีเรียกไปซีรัวไปซีรัวตกตะลึงเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้ต่อหน้าเธอไม่ค่อยคิดเริ่มที่จะพูดคุยกับเธอ เกิดอะไรขึ้นหัวหน้างานหวงเสี่ยวฉียิ้มมันเป็นแบบนี้ฉันเพิ่งมาที่เมืองปินไห่และซื้อบ้านหลังใหญ่ฉันจะเปิดให้เช่าห้องคุณรู้ไหมว่าราคาตลาดตอนนี้เป็นอย่างไร โอ้ใช่หลู่ผิงสนใจบอกตามตรงว่าเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้มากนัก นอกจากนี้เขายังมองไปที่ไปซีรัวโดยหวังว่าจะได้รับข้อมูลบางอย่างจากเธอ ไปซีรัวยิ้มฉันรู้บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้านปัจจุบันในเมืองปินไห่ขายและให้เช่าตามระดับของชุดรวบรวมวิญญาณในห้อง โดยทั่วไปถ้าระดับของแถวรวบรวมวิญญาณในห้องคือ F ค่าเช่ารายเดือนควรอยู่ที่ประมาณ500ถ้าเป็น E จะเป็น 1,000 ดอลลาร์ดาวหากเป็นตัว D จะอยู่ที่ประมาณ 1,700 สตาร์ดอลลาร์สำหรับ C จะเป็น 2,500 สตาร์ดอลลาร์และสำหรับ B จะเท่ากับ 3,230 สตาร์ดอลลาร์นี่คือราคาเช่าเดียวค่าเช่าขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่ใช้สถานที่ร่วมกัน หวงเสี่ยวฉีตกตะลึงแล้วบ้านเกรด A กับเกรด S ล่ะ ไปซีรัวยิ้มเป็นบ้านหรูดังนั้นราคาจึงยากที่จะพูดจากนั้นเธอก็ถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นบ้านของคุณมีชุดรวบรวมวิญญาณระดับไหน เกรด S หวงเสี่ยวฉีถอนหายใจอนิจจาบ้านของฉันใหญ่เกินไปฉันกำลังคิดที่จะเช่ามันออกและหาหุ้นส่วนไม่สำคัญว่าพวกเขาจะมีเงินหรือไม่สิ่งสำคัญคือฉันต้องการหาคนที่ฉันรู้จักคนที่ฉันคุ้นเคยควรเป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อที่เราจะได้ไปทำงานด้วยกัน ขณะที่เธอพูดหวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงด้วยรอยยิ้มในดวงตาของเธอฉันมีห้องหลายห้องที่บ้านเตียงนอนใหญ่และนุ่ม ไปซีรัวกลืนน้ำลายของเธอเธอถูกล่อลวงเธอถามเบาๆว่าหัวหน้างานหวงคุณบอกฉันได้ไหมว่าค่าเช่าเดือนละเท่าไหร่ แถวรวมวิญญาณเกรด S แม้ว่าเธอจะมีบ้านอยู่ถ้ามันประหยัดจริงๆมันก็เหมาะที่จะเช่าบ้านของหวงเสี่ยวฉี ชุดรวบรวมวิญญาณระดับ S นั้นมีประสิทธิภาพมากอย่างแน่นอน หวงเสี่ยวฉีตกตะลึงเธอไม่ได้คาดหวังว่าไปซีรัวจะเป็นอาสาสมัครด้วยตัวเองเธอกลอกตาและยิ้มฉันไม่อาจปล่อยเช่าห้องได้ไม่ว่าคนอื่นจะจ่ายเท่าไรก็ตามแต่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันหากคุณต้องการย้ายเข้าก็300สตาร์ดอลลาร์ต่อเดือนคุณคิดอย่างไร ขณะที่เธอพูดหวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงและพูดว่าคุณหลู่คุณมีใครที่ต้องการที่อยู่อาศัยไหม หลู่ผิงมองไปที่หวงเสี่ยวฉีบนโทรศัพท์ของเขาจากนั้นเขาก็มองไปที่หวงบ้า เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออกในขั้นต้นหลู่ผิงวางแผนที่จะนำเงินส่วนหนึ่งไปเช่าบ้านแต่ถ้าเขาสามารถเช่าบ้านที่มีตู้รวบรวมวิญญาณระดับ S ได้ในราคาเพียง300ดอลลาร์ดาวมันก็จะดีมาก แต่เขาเป็นผู้ชายดังนั้นหลู่ผิงจึงอายเล็กน้อยที่จะพูด ในขณะนี้เฉินเซิงขัดจังหวะจากด้านข้างและถามว่าหัวหน้าหวงคุณคิดว่าฉันจะเช่าห้องได้ไหม หวงเสี่ยวฉีเลิกคิ้วของเธอเธอไม่พอใจทันทีฮิฮิไม่มีทางไม่สำคัญว่าผู้เช่าจะเป็นผู้ชายหรือไม่แต่เขาจะต้องถูกใจฉันฉันไม่ถูกใจคุณ หวงเสี่ยวฉีไม่ได้ซ่อนความรังเกียจต่อเฉินเซิงเลยเธอจงใจพูดว่าไม่สำคัญว่าผู้เช่าจะเป็นผู้ชายหรือไม่ แต่มันขึ้นอยู่กับบุคคลเธอมองไปที่หลู่ผิงและยิ้มคุณหลู่คุณมีเพื่อนที่ต้องการบ้านหรือไม่ฉันเชื่อใจคุณมากดังนั้นฉันเชื่อใจเพื่อนของคุณอย่างแน่นอนน่าเสียดายมิฉะนั้นคงจะดีถ้าคุณมาพักร่วมกับเรา หลู่ผิงถอนหายใจมันดึงดูดเกินไปพวกเขาอยู่ร่วมบ้านกันเท่านั้นอย่างไรก็ตามไปซีรัวก็จะอยู่ที่นั่นด้วยถ้าเขาไม่ฉวยโอกาสนี้ไว้เขาก็คงโง่ ยิ่งกว่านั้นห่วงบ้าไม่รู้ว่าเขากำลังจะเช่าบ้านดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องบังเอิญ บทที่54ฉันจะทำให้คุณตกหลุมรักฉันครั้งนี้หวงเสี่ยวฉีได้เรียนรู้บทเรียนของเธอจริงๆฉันแซงทำเป็นไม่รู้ว่าคุณอยากเช่าบ้านแต่บังเอิญบ้านฉันใหญ่มากฉันเลยอยากหาคนมาอยู่กับฉันไปซีรัวบอกว่าเธอต้องการเช่าห้องฉันยอมรับเช่นกันเพื่อแสดงว่าสิ่งนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเป็นคุณโดยเฉพาะคุณถูกล่อลวง หวงเสี่ยวฉีเข้าใจความคิดของหลู่ผิงเป็นอย่างดีหลู่ผิงถูกล่อลวงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเขายังคงลังเลเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับคำถามของหวงเสี่ยวฉีหลู่ผิงยิ้มและพูดว่ายังไม่มีถ้ามีฉันจะบอกคุณ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ออกมาและส่งข้อความถึงหวงเสี่ยวฉี ที่รักหวงบ้าบังเอิญมีห้องไม่กี่ห้องที่เธอต้องการเช่าเพื่อนร่วมงานจากหน่วยของเราได้ตกลงที่จะเช่าแล้วคุณคิดว่าคุณจะรังเกียจไหมถ้าฉันเช่าบ้านของเธอถ้าเธอรังเกียจฉันจะไม่ทำถ้าไม่รังเกียจฉันจะถามเธอเอง ในตอนแรกเมื่อหลู่ผิงปฏิเสธหวงเสี่ยวฉีก็ยังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่เมื่อเธอเห็นข้อความจากหลู่ผิงรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหวงเสี่ยวฉี นี่มันสมบูรณ์แบบเธอไม่เห็นด้วยโดยตรงเธอแซงทำเป็นถามว่าสามีบ้านเธออยู่มากไหม หลู่ผิงตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าเธอบอกว่ามีชุดรวบรวมวิญญาณเกรด S ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากต่อการบ่มเพาะที่สำคัญคือราคาค่อนข้างถูกอย่างไรก็ตามฉันต้องอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันกับหวงบ้าและเพื่อนร่วมงานหญิงอีกคน หวงเสี่ยวฉีตอบว่าฉันกำลังร้องไห้คุณจะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นฉันโกรธหลู่ผิงตอบว่าไม่ที่รักฉันจะไม่เช่าบ้านของเธอฉันจะออกไปหาใหม่ตอนบ่ายนี้ แม้ว่าผลประโยชน์จะอยู่ตรงหน้าเขาแต่เขาต้องได้รับความยินยอมจากหวงเสี่ยวฉีเพื่อแบ่งปันบ้านกับผู้หญิงคนอื่น พูดตามตรงถ้าแฟนสาวของเขาต้องการแชร์บ้านกับชายอื่นโดยไม่ถามเขาหลู่ผิงจะไม่ยอมรับอย่างแน่นอน แม้ว่ามนุษย์ทุกคนจะมีสองมาตรฐานแต่คำถามประเภทนี้เกี่ยวข้องกับหลักการดังนั้นหลู่ผิงจึงยังคงต้องถามหวงเสี่ยวฉี หวงเสี่ยวฉีตอบว่าลืมมันไปซะแค่ไปเช่าบ้านของเธอ หลู่ผิงตอบว่าหือที่รักอย่าโกรธนะฉันไม่อยากเช่ามันอีกแล้ว เขาคิดว่าหวงเสี่ยวฉีอามลองอโกรธจริงๆหวงเสี่ยวฉีตอบว่าฮึ่มฉันไม่ได้โกรธฉันขอให้คุณเช่าดังนั้นคุณต้องเช่าคุณบอกว่าฉันสามารถช่วยคุณได้แต่คุณไม่เต็มใจที่จะยอมรับความช่วยเหลือของฉันหายากที่จะเจอสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากต่อการบ่มเพาะดังนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้คุณไปได้อย่างไรให้เราเจอกันเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอไปไปไป เมื่อเห็นหวงเสี่ยวฉีพูดแบบนี้หลู่ผิงก็เข้าใจว่าเธอต้องการให้เขาไปจริงๆฉันรักคุณมีชีวิตยืนยาวนะที่รักหลู่ผิงยกยอเธอทันที ในอีกด้านหนึ่งหวงเสี่ยวฉีเลิกคิ้วขึ้นเขาสาปแช่งให้ฉันตายเร็วงั้นเหรอลืมมันลืมมันมันเป็นบ้านของฉันดังนั้นฉันจึงโกรธไม่ได้ฉันจะเขียนเหตุการณ์นี้ลงในสมุดบันทึกเล็กๆของฉันก่อน หวงเสี่ยวฉีตอบว่ารีบชมฉันหลู่ผิงตอบว่าที่รักของฉันดีที่สุดฉันรักเธอที่สุด หวงเสี่ยวฉีตอบว่าจะหาผู้หญิงที่ใจดีสวยงามใจกว้างและเข้าใจอย่างคุณได้ที่ไหนคุณเก็บสมบัติได้แล้ว ใช่ใช่ที่รักของฉันยอดเยี่ยมมากหลู่ผิงมีความจริงใจ เหนือสิ่งอื่นใดมันวิเศษมากที่มีความเข้าใจและความไว้วางใจแบบนี้ อย่างน้อยที่สุดหลู่ผิงก็ไม่มีความเข้าใจแบบนี้ดังนั้นในใจของเขาเขาจึงหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากยิ่งขึ้น เขาจะหาผู้หญิงอย่างหวงเสี่ยวฉีได้ที่ไหนอีกเขาตัดสินใจแล้วแม้ว่าเธอจะดูเรียบๆก็ไม่เป็นไร บุคลิกดีมีค่ามากกว่าหน้าตาในขณะนี้จู่ๆหลู่ผิงก็ได้ยินไปซีรัวพูดว่าหัวหน้างานหวงคุณกำลังคุยกับแฟนของคุณอยู่หรือเปล่า นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับคนรักออนไลน์บางครั้งเมื่อพวกเขาพูดคุยกับคนรักก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยให้มันปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา หวงเสี่ยวฉีรู้สึกตื่นเต้นราวกับจิ้งจอกตัวน้อยที่แอบกินไก่ไปซีรัวซึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามเธอมองผ่านเธออย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของหลู่ผิงหวงเสี่ยวฉีก็เงยหน้าขึ้นมองและพูดอย่างไม่มีความสุขว่าคุณไปฉันไม่มีแฟนอย่ามาพูดไร้สาระ ฮะไปซีรัวรู้สึกสับสนเล็กน้อยเธอบอกว่าเธอมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ครั้งสุดท้ายไปซีรัวอยู่ได้ครึ่งทางของประโยคเมื่อเธอเห็นแววตาอาฆาตในดวงตาของหวงเสี่ยวฉี ลองนึกถึงชุดรวบรวมวิญญาณเกรด S ลองนึกถึงค่าเช่า$300ดาราสิ เมื่อมองไปที่หวงเสี่ยวฉีที่กำลังจะเป็นเจ้าของบ้านคนใหม่ของเธอไปซีรัวยิ้มครั้งสุดท้ายที่แล้วฉันต้องได้ยินคุณผิด หวงเสี่ยวฉีพูดอย่างจริงจังว่าใช่คุณต้องได้ยินผิดฉันบอกว่าฉันไม่มีแฟน ในขณะนี้หลู่ผิงเข้ามาเขายิ้มและพูดว่าหัวหน้างานหวงให้ฉันถามอะไรคุณหน่อยฟังนะฉันกำลังจะจบการศึกษาและออกจากโรงเรียนด้วยคุณคิดว่าฉันสามารถเช่าห้องที่บ้านของคุณได้ไหม คางของหวงเสี่ยวฉีเอียงเล็กน้อยในช่วงเวลานี้เธอพยายามคิดหาวิธีที่จะให้ประโยชน์กับหลู่ผิงแต่เธอก็ถูกปฏิเสธอยู่เสมอ ครั้งนี้เขาเป็นฝ่ายเริ่มพูดขึ้นใช่ไหมเขาตกหลุมพรางหรือไม่ ฉันชนะฉันฉลาดจริงๆคุณหลู่นั่นไม่ใช่ปัญหาแน่นอนท้ายที่สุดคุณหล่อและมีบุคลิกที่ดีฉันสบายใจเราอยู่ด้วยกันได้หวงเสี่ยวฉีชมหลู่ผิง เธอจะไม่ใช้โอกาสนี้ทำให้หลู่ผิงลำบากถ้าเพื่อนคนนี้อารมณ์พลุ่งพล่านและเขาไม่เช่ามันเธอจะไม่เสียเวลาครึ่งวันในการแสดงเหรอ เฉินเซิงซึ่งอยู่ด้านข้างเห็นสิ่งนี้และรู้สึกไม่พอใจเขาอดไม่ได้ที่จะพึมพำว่าหือคุณหลู่สบายดีแต่ฉันไม่เป็นไรเหรอเราต่างก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันฉันกับเขาต่างกันอย่างไรฉันไม่ได้ทำให้หัวหน้างานหวงขุ่นเคืองใช่ไหมเขามีความแค้นอยู่ในใจ เห็นได้ชัดว่าหลู่ผิงไม่มีอะไรจะพูดกับหวงเสี่ยวฉีแต่เขายังคงแสดงความไม่พอใจ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าความคิดเห็นของหวงเสี่ยวฉีที่มีต่อหลู่ผิงนั้นดีกว่า หวงเสี่ยวฉียกคางขึ้นและมองเขาด้วยความดูถูกเหยียดหยามจากหางตา เธอพูดว่าคุณกับเขาต่างกันอย่างไรคุณน่าเกลียดอย่าหาว่าฉันพูดตรงๆคุณไม่มีมาตรฐานความงามของฉันสำหรับบางคนการหาเพื่อนขึ้นอยู่กับเงินสำหรับบางคนการผูกมิตรขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของพวกเขาสำหรับฉันหวงอี้อี้การมีเพื่อนขึ้นอยู่กับหน้าตาของพวกเขาเท่านั้นคนน่าเกลียดได้โปรดอยู่ห่างจากฉันนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณเลยอีกอย่างแค่เพื่อนร่วมงานอยากมาค้างบ้านฉันฉันก็ต้องยอมไม่ใช่เหรอมีครูมากมายในโรงเรียนฉันต้องเลือกคนที่ถูกใจหลู่ผิงถอนหายใจในใจห่วงบ้าเก่งมากในการใส่ร้ายผู้คน แต่เขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อเฉินเซิงเป็นเรื่องปกติที่จะถูกปฏิเสธจากใครบางคนแต่เขาสมควรที่จะถูกวิจารณ์ว่าดื้อรั้นเกินไป ดวงตาของไปซีรัวมองไปที่หลู่ผิงและห่วงเสี่ยวฉี เธอตกอยู่ในความคิดลึกๆเฉินเซิงอายแต่เขาไม่รู้จะพูดอะไร เขากดปุ่มของห้องเงียบขนาดเล็กและหายไปหวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงและยิ้มคุณสองคนวางแผนที่จะย้ายเข้ามาเมื่อไหร่ไปดูกันเถอะหลู่ผิงพูดเพราะเขาไม่เคยเห็นสถานที่นี้มาก่อนเขายังต้องดูว่าเป็นอย่างไรไปซีรัวยิ้มด้วยใช่ไปดูกันเถอะฉันสงสัยว่าจะสะดวกสำหรับหัวหน้างานหวงหรือไม่หวงเสี่ยวฉียิ้มแน่นอนมันสะดวกเธอมองไปที่หลู่ผิงด้วยท่าทางที่พอใจและคิดฮิฮิหลู่ผิงคุณจะไปทำงานและออกจากบ้านภายใต้จมูกของฉันด้วยเสน่ห์ของฉันฉันจะทำให้เธอตกหลุมรักฉันอย่างแน่นอน